สวัสดีครับขอแชร์ความรู้ข้อกฎหมายมารู้จักหมุดหลักเขตที่ดินและหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่ว่ามีความสำคัญและมีความแตกต่างกันอย่างไร หลายคนมีข้อสงสัยเรื่องหมุดหลักเขตที่ดินเมื่อเจ้าพนักงานที่ดินได้ทำหมุดหลักเขตไว้แล้วเจ้าของที่ดินหรือเจ้าของที่ดินข้างเคียงมีความประสงค์ที่จะต้องปลูกสร้างอาคารหรือมีความประสงค์ที่ต้องการปรับสภาพพื้นที่ดินเช่นต้องการถมดิน สามารถถอนหมุดหลักเขตหรือเคลื่อนย้ายหมุดหลักเขตโดยไม่แจ้งเจ้าพนักงานที่ดินจะทำได้หรือไม่หรือจะกระทำไปก่อนแล้วค่อยแจ้งเจ้าพนักงานภายหลัง แล้วเมื่อทำกิจที่ต้องการเสร็จแล้วจะนำหมุดเขตกลับไปไว้ที่เดิมจะกระทำเองโดยไม่ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ได้หรือไม่ คำตอบคือตามมาตรา หกสิบเจ็ด ของประมวลกฎหมายที่ดินบอกไว้อย่างชัดเจนครับว่าเมื่อพนักงาน เจ้าหน้าที่ได้จัดทำหมุดหลักหมายเขตที่ดินหรือหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่ไว้ในที่ดินแล้ว ห้ามมิให้ผู้หนึ่งผู้ใดทำลายถอดถอนหรือเคลื่อนย้ายโดยถือว่าเป็นการกระทำการดัดแปลงให้ผิดไปจากตำแหน่งเดิม เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานที่ดินซึ่งหมุดหลักฐานที่พูดถึงจะมีอยู่สองชนิดครับ ชนิดแรกคือหมุดหลักเขตที่ดินซึ่งจะมีลักษณะเป็นคอนกรีตรูปทรงกระบอกยาว สามสิบเซนติเมตร มีหัวเป็นวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด แปดเซนติเมตรชนิดตันไม่มีรู มีรหัสเป็นตัวเลขและตัวอักษรเขียนกำกับว่ากรมที่ดิน อันนี้เป็นหลักหมายเขตที่ดินครับใช้สำหรับเป็นตัวกำหนดแนวเขตที่ดิน และอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าหมุดหลักฐานที่ดิน ซึ่งเป็นหมุดที่มีความสำคัญหมุดอันนี้เรียกเต็มๆว่าหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายชนิดแรกแต่จะมีรูอยู่ตรงกลาง หมุดชนิดนี้ช่างรังวัดก็จะสร้างหมุดหลักฐานนี้ไว้ในพื้นที่ดินของท่าน โดยจะหาตำแหน่งที่เหมาะสม เพื่อใช้เป็นหมุดจุดอ้างอิงในกรณีที่หมุดหลักเขตของท่านสูญหายช่างรังวัดก็จะไปค้นหาหมุด ที่มีรูอันนี้ขึ้นมาหมายถึงหมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่นะครับ เพื่อที่จะกู้คืนหมุดหลักเขตที่ดินที่เกิดความเสียหายหรือสูญหายให้กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม ดังนั้นหมายความว่าถ้าหากจะทำการเคลื่อนย้ายหมุดที่ดินหรือกระทำการใดๆที่เกี่ยวข้องกับหมุดที่ดิน จะต้องแจ้งขออนุญาตเจ้าพนักงานที่ดิน เมื่อพนักงานที่ดินได้รับคำขอจากท่านแล้วก็จะส่งเจ้าพนักงานช่างรังวัดที่ดิน ไปเคลื่อนย้ายหมุดให้ท่านโดยวิธีการและเครื่องมือที่ถูกต้องในการขยับหรือเคลื่อนย้ายหมุดดังกล่าว และเมื่อท่านเสร็จภารกิจเจ้าพนักงานที่ดินก็จะนำหมุดเขตกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิม อันนี้คือเหตุผลที่ว่าทำไมต้องแจ้งพนักงานที่ดินให้ทราบก่อน แต่ในกรณีที่ท่านไม่ได้แจ้งขออนุญาตต่อเจ้าพนักงาน หรือที่ข้างเคียงมีการขยับหมุด หรือขยับกันเองถือว่าเป็นการเคลื่อนย้ายหมุดกันเองโดยพลการมีความผิดนะครับ โทษของผู้ใดที่ไม่ได้แจ้งเรื่องต่อเจ้าพนักงานที่ดิน แต่ไปเคลื่อนขยับหลักเขตกันองค์มีโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท และมีโทษทางอาญาคือจำคุกไม่เกิน สาม เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับ สรุปว่าการเคลื่อนย้ายหรือขยับหมุดหลักเขตจะต้องแจ้งเจ้าพนักงานที่ดินให้ทราบเพื่อป้องกันการผิดกฎหมายครับ สรุปในส่วนหมุดหลักฐานที่ดินมีสองชนิดครับ คือ หนึ่ง หมุดหลักเขตที่ดินมีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกไม่มีรูใช้แสดงการครอบครองแนวเขตที่ดิน และ สอง หมุดหลักฐานเพื่อการแผนที่มีลักษณะเป็นรูปทรงกระบอกมีรูใช้ในการกู้คืนหมุดหลักเขต ในกรณีที่เกิดความเสียหาย หรือสูญหายครับ หวังว่าทุกท่านคงได้รับประโยชน์ในการรับชมเพื่อคลายข้อสงสัยเรื่องหมุดหลักเขตหมุดหลักฐานและกฎหมาย ที่มีความเกี่ยวข้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ